ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับผม รถแมคโคร ยังมีอีกวันก็ได้ยังมีอีกวันได้ มันค่อยเทียเดียวรอด อ่าพ่อ ขึ้นเลย เออขึ้นเลยเออเอาเลยเอาเลยลงไปเลยเออ ไป อ่า อ้าวไป <laughs> อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ คุณนะครับคันหนึ่งลงเรียบร้อยแล้วครับผมคันหนึ่ง ลงใส่ในนุโกเรียบร้อยแล้ว อีกคันหนึ่งที่ผมถ่ายเบื้องอันวิธีการลงอันอีกคันหนึ่งครับผม อันนี้อีกคันหนึ่ง ครับ นายถึงดอกถึงวะ อ่าถึงถึงถึง โอเค อ่า โอเคเรียบร้อยแล้วครับ อ่ายกเรียบร้อยแล้ว อ่าจบแค่นี้ไปสักก่อนละครับผม เดี๋ยวไป ชมกันต่อครับผมอ่าจบคลิปสำนี้แล้วครับสวัสดีครับ